การประเมินสถานศึกษาสีขาวระดับทอง ประจำปีการศึกษา 2566 โรงเรียนที่ขอรับการประเมิน โรงเรียนบ้านแสงน้อย โรงเรียนบ้านแสงน้อย ตั้งอยู่ที่ บ้านแสงน้อย ตำบลนาคำใหญ่ อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 1 ปีการศึกษา 2566 นักเรียนทั้งสิ้น 103 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 9 คน ผลการดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปีการศึกษา 2566 มาตรการด้านการป้องกัน ตัวชี้วัดที่ 1 สถานศึกษาดำเนินการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว ห้องเรียนสีขาวระดับดีเด่น 3 ห้อง คิดเป็นร้อยละ 100 ตัวชี้วัดที่ 2 สถานศึกษาจัดทำประกาศและมอบรางวัล หรือเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่น สถานศึกษาดำเนินการดังนี้ ประกาศและมอบรางวัล 6 ครั้ง ตัวชี้วัดที่ 3 สถานศึกษาดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 7 มาตรการ สถานศึกษาดำเนินการดังนี้ มีการดำเนินงาน 8 ขั้นตอน ประกาศโรงเรียนบ้านแสงน้อย เรื่องนโยบายโรงเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ตัวชี้วัดที่ 4 สถานศึกษาจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ เพื่อป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท สถานศึกษาดำเนินการดังนี้ จัดกิจกรรมอย่างน้อย 8 กิจกรรม กิจกรรมวันสุนทรภู่ กิจกรรมเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ กิจกรรมแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติด กิจกรรมครูตำรวจแด กิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี ร่วมกิจกรรมทำความสะอาดในชุมชน มาตรการด้านการค้นหา ตัวชี้วัดที่ 1 สถานศึกษามีข้อมูลนักเรียนรายบุคคล สถานศึกษาดำเนินการดังนี้ แบบสรุป SDQ เยี่ยมบ้านนักเรียน ตัวชี้วัดที่ 2 สถานศึกษามีการคัดกรองจำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด กลุ่มค้า สถานศึกษาดำเนินการดังนี้ แบบบันทึกการคัดกรองทั้งสองภาคเรียน ตัวชี้วัดที่ 3 สถานศึกษามีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด ยาเสพติดในระบบ สถานศึกษาดำเนินการดังนี้ รายงานระบบดูแลและติดตามการใช้สารเสพติดในสถานศึกษา ระบบคาตัส ระบบนิสปา การรายงานในระบบคาตัส การอัปเดตข้อมูลและการรายงานในระบบนิสปา มาตรการด้านการรักษา สถานศึกษามีนโยบายในการบำบัดรักษา และส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุขและหน่วยงานอื่นๆ สถานศึกษาดำเนินการดังนี้ มีการดำเนินการตามขั้นตอน 5 ข้อ แผนผังการดำเนินงาน ตัวชี้วัดที่ 2 สถานศึกษามีคลินิกเสมารักษ์ สถานศึกษาดำเนินการดังนี้ มีการดำเนินงานตามขั้นตอน 5 ข้อ มาตรการด้านการเฝ้าระวัง ตัวชี้วัดที่ 1 สถานศึกษามีตู้เสมารักษ์ หรือช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ในการรับเรื่องร้องเรียน หรือข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท สถานศึกษาดำเนินการดังนี้ มีการดำเนินการตามขั้นตอน 5 ข้อ ตัวชี้วัดที่ 2 สถานศึกษาดำเนินการจัดตั้งชมรมชุมนุมเสมารักษ์ป้องกันปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท สถานศึกษามีการดำเนินการดังนี้ ดำเนินการตามขั้นตอน 5 ข้อ มาตรการด้านการบริหารจัดการ สถานศึกษามีนโยบาย ยุทธศาสตร์ และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข สถานศึกษาดำเนินการดังนี้ มีการดำเนินการตามขั้นตอน 4 ข้อ ตัวชี้วัดที่ 2 สถานศึกษามีคณะกรรมการดำเนินงาน และมีห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข สถานศึกษาดำเนินการดังนี้ มีการดำเนินการตามขั้นตอน 4 ข้อ ตัวชี้วัดที่ 3 สถานศึกษามีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ MOU กับภาคีเครือข่าย สถานศึกษาดำเนินการดังนี้ มีบันทึกความร่วมมือ 4 เครือข่าย ตัวชี้วัดที่ 4 สถานศึกษามีการดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายที่ทำ MOU สถานศึกษาดำเนินการดังนี้ ทำกิจกรรมร่วม 4 ภาคีเครือข่าย กิจกรรมร่วมกับสถานีตำรวจ กิจกรรมร่วมกับเครือข่ายองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กิจกรรมร่วมกับเครือข่ายหน่วยงานสาธารณสุข กิจกรรมร่วมกับเครือข่ายผู้ปกครอง ตัวชี้วัดที่ 5 สถานศึกษามีการกำกับ ติดตาม ประเมินผล และรายงานผลการดำเนินงาน สถานศึกษาดำเนินการดังนี้ มีการดำเนินการตามขั้นตอน 4 ข้อ สถานศึกษาดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ภายใต้นวัตกรรมสร้างเสริมความดีด้วยรูปแบบ SNPLC สู่วิถีสถานศึกษาสีขาว S Student Care and Health System ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน N Network เครือข่าย P Prevention and Problem Solving การป้องกันและการแก้ไขปัญหา L Learning Management การจัดการเรียนรู้ C Coordination ความร่วมมือ แผนภูมิการใช้นวัตกรรม SNPLC โรงเรียนบ้านแสงน้อย ขอขอบคุณคณะกรรมการประเมินสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปีการศึกษา 2566 เป็นอย่างสูง ขอขอบคุณครับ